สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับโดนใจไดอารี่นะครับพอดีวันนี้ผมทราบมาว่ามีงานหนังสือแล้วก็พอรู้มีงานหนังสือก็ต้องรีบบึ่งไปที่บูธนี่เลยครับบูธของขายหัวเราะเพราะว่าเป็นการ์ตูนที่ผมเติบโตมาและก็อ่านมาตั้งแต่เด็กเลย และในบรรยากาศในงานเนี่ยก็คือจะมีการแจกลายเซ็นของนักเขียน3ท่านด้วยกัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับบรรยากาศเป็นยังไงนะครับท่านแรกเลยครับคือพี่อ้อครับพี่อ้อผู้วาดหนูหินอินเตอร์ในงานพี่อ้อก็จะวาดรูปเนี่ยครับวาดรูปสดๆให้กับแฟนคลับเลย ซึ่งโอ้โหหนูหินอินเตอร์เนี่ยถ้าความทรงจำผมก็คือ ออกเดือนละครั้งนะครับและก็จะมีผมชอบอ่านเรื่องผีนะรู้สึกว่าหนูหินอินเตอร์เนี่ยจะมีเรื่องผีในเรื่องสั้นบ่อยนะครับแล้วก็พูดคุยกับพี่อ้อนิดหน่อยก็บอกว่าโอ้เป็นแฟนคลับนะครับแล้วก็อ้อทราบมาว่าหนูหินอินเตอร์ปัจจุบันนี้ไม่ได้ตีพิมพ์แล้วนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นอีบุ๊กแทนไม่ได้มีแบบหนังสือแล้วก็โอ้โหใจหายเหมือนกันนะครับแต่ว่าพี่อ้อตอนนี้ก็มีออกหนังสือเล่มใหม่นะครับเป็นหนูหินปะทะพลนิกรกิมหงวนนะครับผมก็ให้พี่อ้อรบกวนวาดรูปหนูหินให้หน่อยสดๆโอ้โหดีใจมากครับก็เก็บเป็นที่ระลึกไว้ แล้วก็นี่ขออนุญาตถ่ายรูปกับพี่อ้อสักหนึ่งรูปแชะขอบคุณครับดีใจมากอ่านมาเกือบ20 ปีนี้เพิ่งเจอพี่อ้อครั้งแรกเลยครับเนี่ย แล้วก็ได้ลายเซ็นได้รูปถ่ายมาก็เอาไปใส่กรอบไว้อย่างดีเยี่ยม
แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังยืนรอซื้อของอยู่นะครับเป็นหนังสือและก็ กระเป๋าเพื่อว่าจะให้นักเขียนท่านต่อไปรบกวนช่วยเซ็นลายเซ็นให้หน่อย
แล้วก็รอซื้อของอยู่
ปังปอนไงผม3 เส้นคือพี่ต่ายขายหัวเราะนั่นเองครับ
ก็พี่ต่ายจะอยู่ด้านนู้นอยู่ตรงบูธเราก็มาแวะซื้อของก่อน
สักพักหนึ่ง
บรรยากาศในงานก็จะมีหนังสือเยอะเลยครับหรือนาโกก็ไม่บอกสามก๊ก แล้วก็หนังสือในเครือบลือสารนะครับผม นี่ ได้มาแล้วนะครับนี่คือกระเป๋าปังปอนผม3เส้น ตอนนี้ก็ กำลังรอลายเซ็นนะครับรอคนต่อคิวอยู่ก็พี่ต่ายกำลังเริ่มทยอยเซ็นลายเซ็นให้กับแฟนคลับแล้วนะครับ นี่ยังอวดไม่เลิกเพราะว่าชอบจริงๆมันน่ารักมากเลยครับปังปอนแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาใบนี้ให้พี่ต่ายเซ็นด้วย ปังปอนนะครับหรือว่าไอ้ตัวเล็กนะครับรู้สึกจะตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 2532 ตอนนั้นใช้ชื่อว่าไอ้ตัวเล็กนะครับถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ช่วงหลังมาเนี่ยไม่รู้ปีไหน ก็เปลี่ยนเป็นปังปอนซึ่งผมน่าจะเกิดไม่ทันนะแต่ว่าผมจะตามเก็บหนังสือเก่าๆในยุคนั้นอยู่และพี่ต่ายก็นี่เซ็นลายเซ็นให้ด้วยสำหรับน้องอาร์ม ลายเซ็นพี่ต่ายเป็นเอกลักษณ์มากนะครับนี่จะเป็นเหมือนกระต่ายแล้วก็มีพู่กัน และเหมือนกันครับรู้สึกว่าปังปอนปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ตีพิมพ์เป็นรายเดือนแล้วนะครับแต่น่ายังเป็นอีบุ๊กอยู่ ก็โอ้ใจหายสมัยก่อนเนี่ยอ่านปังปอนได้รับความนิยมสูงมากนะครับถึงขั้นว่าทำเป็นการ์ตูนแบบ 2D แล้วก็มีเป็นการ์ตูน 3D ด้วย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะทำเป็นหนังโรงด้วยซ้ำมั้งฮะเป็นแอนิเมชันแบบเข้าโรงภาพยนตร์อะปังปอนกับหนุมานอะไร ป่าหิมพานต์เลยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวต้องไปลอง search ดู นี่แล้วก็ให้พี่ต่ายช่วยเซ็นลายเซ็นให้ โอ้โห ประทับใจมาก นี่ก็เหมือนกันครับ อ่านการ์ตูนมาตั้งแต่เด็กตลอดชีวิตเลยเนี่ย เพิ่งเจอพี่ต่ายครั้งแรกเนี่ย ก็ถือว่า โอ้โห ปลื้มใจ เป็นฝันที่ไม่กล้าฝัน นี่ผมก็เลยขออนุญาตถ่ายรูปพี่ต่ายหน่อยนะครับ แชะไปหนึ่งที ขอบคุณครับพี่ต่าย อ่ะ และนี่ก็ได้ลายเซ็นเรียบร้อยครับ ก็บรรยากาศก็โอ้โห คนเยอะมาก แต่ก็ได้ลายเซ็นมาแล้วนะครับ ในหนังสือเล่มใหม่ของพี่ต่าย Lunch is More Lunch is More นะครับผม แล้วก็ระหว่างนี้ก็รอคนสุดท้ายนะครับ ศิลปินท่านสุดท้ายที่จะมาแจกลายเซ็นซึ่งผมก็รออยู่ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นใครนะครับ นี่โชว์ลายเซ็นเส้นหนึ่งที โอ้โห ประทับใจ ในระหว่างที่รอครับ ปังปอนมาเฉยเลย มีตุ๊กตามัสคอตปังปอนมาครับ โอ้โห น่ารักมาก หัวโตโตมีผม3เส้นจริงด้วย นี่ ใจฉันละลายไปเลยทีเดียว และนี่ครับ โอ้โห เจอแล้วครับ พี่นิกขายหัวเราะนั่นเองครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมยืนรอพี่นิกอยู่นะครับผม ก็คนรอต่อคิวเยอะมากที่จะขอลายเซ็นนะครับผม หลายท่านรู้จักพี่นิกเป็นอย่างดี
โอ้เจ็บคอ หลายท่านรู้จักพี่นิกเป็นอย่างดีครับ ไม่ว่าจะเป็นรักเรือล่ม คนกินแดด เฮ้อ อันนั้นนิกนิรนาม อันนี้คือพี่นิกขายหัวเราะของเรานี่เองนะครับ ก็นี่ โอ้โห ดู ผมเอาหนังสือมาเตรียมเซ็นก็คนรอเยอะมาก ก็รอต่อไป นี่ครับ ถึงคิวผมแล้ว ก็ให้พี่นิกช่วยเซ็นให้หน่อยนะครับผม หนังสือเล่มใหม่ของพี่นิกครับ คือพี่นิกเนี่ยในอดีตเนี่ยจะมีผลงานหลายเรื่องมาก แต่ที่จำได้ก็คือเรียกข้าว่าพญายม เป็นเรื่องยาวหน่อย แล้วก็หลักๆพี่นิกจะเขียนเป็นการ์ตูนแก๊กนะฮะ ในขายหัวเราะหมาสนุกซะส่วนมากนะครับ ซึ่งลายเส้นพี่นิกเนี่ยผมชอบมาก เพราะน่ารักอ่านเข้าใจง่าย แล้วก็มุกพี่นิกก็เป็นมุกที่ตลกด้วยนะครับ นี่ก็ขอบคุณพี่นิกไป ขอบคุณครับพี่นิก แล้วก็แม่ วันนี้ดีใจครับที่ได้ย้อนอดีต เพราะว่าผมเนี่ยโอ้โหจะว่าไปก็คิดถึงบรรยากาศในยุคนั้นนะครับที่เลิกเรียนมาทุกวันอังคารหรือวันพุธเนี่ยซื้อการ์ตูนอ่านขายหัวเราะหมาสนุก เดือนหนึ่งก็จะมีสาวดอกไม้กันนะกล้วยไข่ บางทีก็มีปังปอน มีหนูหินสลับสับเปลี่ยนมาเป็นยุคที่ผมอ่านหนังสือเยอะมากนะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกท่านคงจะพอหายคิดถึงกันบ้างนะครับ ใครที่สนใจการ์ตูนเนี่ยก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อในที่เว็บไซต์ของขายหัวเราะได้นะครับ มีทั้งเป็นอีบุ๊กแล้วก็เป็นทั้งหนังสือที่ตีพิมพ์นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ